อันนี้คือความจริงเด้อ คันบ่ได้ดังนั้น พอน้องแพทย์บ่ต้องไปหาป้าอ๊อดอีก
โอ้ป้าอ๊อดรับประกันเลย
โดย
ว่าป้าอ๊อดนี่สิปลูกสิอันนั้น
แม่น
ถ้าว่าภายในเดือนหนึ่งหรือว่านี่ป้าอ๊อดยังบ่เฮ็ดหยังและบ่มีความคืบหน้าอิหยังแล้วก็
บ่ต้องเข้าไปอีก
บ่ให้ บ่ต้องให้ไปใกล้ป้าอ๊อด
แม่น
ป๊าดโตป้าอ๊อดสัญญาสิปลูก
เอ้าของป้าอ๊อดก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะหากป้าอ๊อดยังสมอยู่ในของแบบนี้นี่
<sighs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมโดยโดยโดย
บ่แม่นเว้าล้าๆเดะ ป้าอ๊อดก็เคยเข้มแข็งมาอยู่ตามสบายใจ
อืม
และไผสิบ่หึน ทั้งๆที่ว่าสิเปลี่ยนสิเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนจักเทื่อกับเหล้านี่
อืม อันเด้ป้าป้าอ๊อดก็ยังเว้าเองนะฮะ
อ่าบ่ แน่น
<laughs>
นี่แหละหลายคนก็อยากหึน ทั้งๆที่ว่าต้องลุกขึ้นไหมตัวเองก็เฒ่าเลย
แม่นเอาโอเคพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุคู่สู้คน
เพราะว่าข้อยก็สิลมกับเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดต่อนะ
อ่า มาหาป้าแต๋ว เป็นจะได้บ่บอสคุยกันเรื่องใด
เรื่องเฮือนเพิ่นซั่นดอก
โอ้หรือว่าเรื่องลาบซีนอิ่มจะได้ข่อยนะ
บ่แล้วแล้วลาบสิเว้า
<laughs>
อิ่มละป้ากะ
เพิ่นเฮือนป้าแต๋วซั่นดอกยาวส่ำ
อิ่มบ่ป้าอิ่มเนาะ
ออิ่มจังหวัดสาธุขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งมื้อนี้พอนางแผดชื่อซีนมาบักหลายๆแซ่บซีนบัก
โรงเรียนเบิ่งแหน่
<laughs>
งามๆ
เลยซีนสดๆเลยเนาะ
โดยสดๆกินคักอะไร
<laughs> เลย
ขอขอบมุกขอบใจเจขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งมีอายุมั่นยืนสาธุเด้อเจ
สาธุ เป็นจั่งใดบ่บอสคือแนมคักแท้
แม่เบิ่งสังเกตเบิ่งเฮือนนี่แหล้วเนาะป้าแต๋ว
เห็นป้าแต๋วบ่
โดย
ยาวเนาะป้าเนาะเพิ่นหลายคน
ยาวส่ำโรงเรียน
<laughs>
<laughs> สับโรงเรียนหลังยาว
เพื่อเข้าพาแล้วสีองตรงบักงามๆในบาดนี่เนาะ
แม่นเขาพาเข้ายังโอ้ยยาว
ก็บ่ใส่พัดลมนี่ก็ยังใส่พัดลมแล้วก็สิซื้อไปหมดนึงเนาะนี่พัดลมบ่ทันได้ใส่
อ่า
แม่นใส่เป็นดอกเป็นลมก็คือก็คักล่ะ
ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
โดยโดย
แม่น
เป็นได้อันแผ่นซื้อมาเฮ็ดปลาลมน่ะยังจักแผ่นน่ะ
จักแล้วป้าก็บ่จักป้าก็บ่ได้เบิ่งในตารางเลยอะไรมันมีเท่าใดก็ป้าก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิ่ง
นี่นี่นี่แผ่นอันนี้นี่
ไม้เส้นนี่ก็ยันบ่พอ
หึ
นี่
ไม่เซ็นบ่พอบ่
เออจะรีบบอกนะเอาไปรถตัวนี้นะเราเอานะ
อืม
โดย
เพราะว่า
เหลือจักแผ่น
แผ่นครึ่งบอกว่าสองแผ่นเห็นสองว่านี่มาเบิ่งสอง
เออไอ้นายเราตัดอันนั้นเด้ผู้แล้ว
ครึ่ง
แม่น
เหลือ
เราตัดเฮ็ดอัน อ่า
อ่า
ตันประตูลาน
อ่าอ่า
อืมแล้วเฮ็ดคอกตันประตูลานทางลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็
โอ้
ยันลานตกนี่เด้นี่ เราสิเฮ็ดใส่อันนี้ตันประตูลาน
เป็นทวานมันมามาเอารถตัวนี้ฮะ เพราะว่าเออจูลี่เป็นคนบอกนี่ เอาไปตอกใส่ทวารด้านหน้ามันนะปะ
โดยโดย
แล้วก็จะ สั่งเอาสีนี้เขามาให้มันให้มันให้
โดย
มันเข้ากัน
มันคือกันกับทวารเด้
อืม
เนาะ
โดย
แม่น ให้เข้ากันอีก
เรื่องผ่ามันแล้วจังว่ากัน
โดยโดย
<laughs> เออ
ป้าก็ไม่ป้าก็บ่ได้ว่าแนวใดก็สุดแล้วแต่เพิ่นคะแนนเพิ่นจะให้จบงามก็สาธุยกสะเก้าเท่าเชาหัว
โอ้ย อ้ายพี่น้องเนาะ
ปะไปเบิ่งปะไปแตวปะไปเบิ่งเพื่อน
ไป
ไปเบิ่งเฮือนป้าแต๋ว
ค่อยอยากเบิ่งแบบเจ้าที่ออกแบบแบบใดเนาะพ่อลูกแพทย์
แม่นแม่นแม่นไปพากันไปเบิ่ง แต่พอแพทย์สิ อ่ามานั่ง ลมนั่งถามป้าบอสป้าออสก่อนอ้าวโอเคสบายดีป้า
โดยสบายดี
เออ
ว่าได้เลยเนาะ
ทายสบายดี เออเบาลีบ่ป้าแล้วเด้พอแพทย์มาน่ะเป็นจั่งใดคือคือโปป้าพอแพทย์นั่นน่ะ บ่ปะบ่ป้าออส นั่งเด้อ
นั่งรถแล้วเนาะ
<laughs>
มาเลยเทพบอนมาวังเก้าโมงนี่
อืม เบาลีเบาลีมาจีบป้าออสบ่กินนี่นะ
บ่เพิ่นก็มาถามไทย
เป็นจั่งใดแหละ
ก็คือเก่ามีแต่ว่า เพิ่นมีแต่ว่าให้บ่โอลิบ่ให้นั่นแหละเนาะแต่ว่าบ่ได้มีความร้ายใด
อืม บ่ได้ให้ไผติป้า บ่ได้ให้เนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ร้ายแต่เรื่องว่าปอนคือบ่เซาเหล้า
อ่า บ่อยากถามอีกเป็นหยังป้าออดคือบ่กินข้าวกินนี่นะ
อ้าวกินมาแต่เฮือนแหละเนาะ
บ่อยากบ่
มันบ่อยาก
เออ
ถ้าอยากค่อยซูชิเลยกินนะ
<laughs> บ่อยากก็เลยบ่กิน
บ่แม่นว่านั่นเด้อบ่ได้มีอย่าคิดว่าปอนหั้นเกลียดชังเด้อบ่แม่นเด้อตัวน่ะ
โดย
ปอนเป็นคนแนวนี้ รู้อยู่ว่าปอนคนนี้เจ้ารู้อยู่ว่าคน ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ
<laughs>
ฮักก็คือฮัก
เอ้า โทรศัพท์ผู้ใด เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาต่อทางด้านป้าออด แม่น้องแฝดเพิ่นโทรมา กินนี่บ่มีหยัง <laughs> เฮ้ย สิปลูกอยู่บ่ผักนะ
ปลูกแล้วคงซื้อมาตั้งห้าหกแสนเลย
เฮิงบ่ได้สิปลูก
เอานั่นก็บอกดีเด้
อื้อหือ
ว่าสิไปหาหางมันมากิน
หากไม้มากินเฮ็ดได้ไรป้า
แม่น กินให้หยุดในตัวนี่แหละ
หยุดเหล้านี่บ่
แม่น
อ่าโดย ก็แล้วแต่ป้าเด้อนี่เฮาก็เคยบอกป้าเลย ว่าให้หยุดให้เซา แต่ก็บ่บังคับเด้ถ้าป้าสิบ่หยุดหรือว่าสิกินต่ออีหยังเฮาก็บ่บังคับนะ
<laughs> มันบ่แม่นตื่นมา
เฮาบอกในอันนี้แหละก็ อย่าหั้นนะ
ตื่นมาแล้วก็แบบหนหวย
จะ โดย
แบบเป็นเส้นๆเป็น
กินเนาะ
แล้วก็กิน
เออ
ซื้อกินเอาไปมาเงินแล้วก็หมดในตัวนี้
แม่นจักหน่อยซ้ำเฮาสิเว้าหลายว่าบ่ให้ป้าอ๊อดยาอิหยังบัดจักหน่อยป้าอ๊อด้สิร้ายเฮาว่า
แล้วก็ โอ ยบ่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 เกี่ยว
โย่เงินซื้อก็เงินป้าอ๊อดเองได้ซื้อพอป้าอ๊อดบ่ได้เอาเงินพ่อน้องแพทย์มาซื้อบัดสิ
แม่น บ่ได้
เจ็บไปอีกเด้อพ่อน้องแพทย์
บ่มีบ่มีเรื่องนี้
<laughs> บ่มีเนาะ
อือ
เออเพราะเราเคยเว้าแล้วพี่น้องเนาะเคยบอกป้าเพิ่นแล้วเพิ่น
บ่ สอนตัวเองอยู่ลุกขึ้นมาก็สอนตัวเอง
เลิกก็ได้แฮ่งดีถ้าบ่เลิกก็บ่จักความสิว่าแล้วแต่ป้าเพิ่นบ่ได้บังคับ
บ่ ในสองอาทิตย์เด้อ
โดย
อีกในสองสามอาทิตย์นี่ จะสิเห็น
สิเลิก
สัญญากับเบาหลีเด้
สัญญาเรียบร้อย
แม่น
อีกประมาณสองทิศสามทิศ
แม่น
เอาตัดให้สี่ทิศเดือนหนึ่ง
โดย
เนาะ
ไปเห็นโลดบัดนี้
คิดว่าเลิกได้
เจ้าสิเห็นดอกมักอันนั้นมักนี่ข้อยซื้อมาหมด
โอ้ซื้อมาเติมอีก
โอ้ยซื้อมาเรียบร้อยสิ่งที่ข้อยเคยปลูกอะ
ป๊า ดเตอ พอแผนซื้อมาตะกี้ก็หลายเติบป้าอ๊อดซื้อมาเติมอีกพี่น้องแฮ่งสิปลูกหลาย
แม่น เอา
ฟังเว้านี่
สิ่งที่ข้อยเคยปลูกเด้
อืมโอดปลูก
อยากสรรหาอยู่แล้ว
อืมดีแล้วสนะป้าเอ้ย ดีดีดีถ้าป้าอ๊อดสิปลูก
บ่แม่นปอดว่าล้าหากปอดเป็นแบบนี้แหละนี่
เออ เฮาอยู่ไปของเฮาเนาะปลูกผัก
เอาเอาตัวนี้เป็นที่พึ่งนี่เป็นตาซังตัวเอง
สมมุติว่า สมมุติว่าป้าปลูกมันงามมันหยังแล้วก็เอาไปขายส่งตลาดแบบนี้นะ เนาะ
บ่เว้าอยู่กินนี่ว่าอยากเซาแล้วก็อยากปลูกเครื่องเนาะตื่นมา
อา
ป้าออดก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเนาะสี่โมงสามโมงปอลุกแล้ว
โอ้
ลุกมาเล่นโทรศัพท์
ทีมงานก็สิเข้าไปหาป้าอ๊อดเรื่อยอยู่ดอกแบบนะไปอัปเดตอยู่ดอก
แล้วก็
นี่เข้าไปเห็นแต่ป้าอ๊อดอัน นั่งยกขวดอยู่ก็บ่เข้าแล้ว
<laughs> บัดนี้ปอดว่าเอออยากได้ล้อข้างเด้ว่ะ
เออ
อยากได้ล้อข้างแล้วสิลงซื้อเครื่องอยู่ตลาดแล้วเอาเครื่องตัวเองไปเอาไปนั่งขายอยู่นอก
อืม
อันนี้คือความจริงเด้อ คันบ่ได้ดังนั้น พอน้องแพทย์บ่ต้องไปหาป้าอ๊อดอีก
โอ้ป้าอ๊อดรับประกันเลย
โดย
ว่าป้าอ๊อดนี่สิปลูกสิอันนั้น
แม่น
ถ้าว่าภายในเดือนหนึ่งหรือว่านี่ป้าอ๊อดยังบ่เฮ็ดหยังและบ่มีความคืบหน้าอิหยังแล้วก็
บ่ต้องเข้าไปอีก
บ่ให้ บ่ต้องให้ไปใกล้ป้าอ๊อด
แม่น
ป๊าดโตป้าอ๊อดสัญญาสิปลูก
เอ้า ของป้าอ๊อดก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะหากป้าอ๊อดยังสมอยู่ในของแบบนี้นี่
<sighs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมโดยโดยโดย
บ่แม่นเว้าล้าๆเดะ ป้าอ๊อดก็เคยเข้มแข็งมาอยู่แล้ว
ขึ้นแผนไว้อยู่แล้ว
แม่น มาเสียนำตัวนี้ซื่อๆ ยังคิดตั้งใจว่าสักวันหนึ่งเนาะ แบบว่าไปเจอกันแล้วก็กินซุมกินแซวอยู่เรือนป้าอ๊อด
โอ
อีกครั้งหนึ่งอีก้เดะ
ยังมีแผนอยู่เนาะ
แม่นกินเป็ด
กินเป็ด
แม่น
โอ้โหโหดอีหลีป้าอ๊อดนี่สิเอา
บ่อยากให้กินได้บัดนี้
สิสิต้มเป็ดสู่กินโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยดีใจขอบอกขอบใจป้าอ๊อด
ข้อยคิดไว้อยู่แล้ว
<laughs>
ความจริงก็คือในนั้น ข้อยตั้งใจหมดเพราะสาบานผ่านบุญมาจากพวกเจ้าหมด
คิดไว้อยู่เนาะ อืมอยากอยากตอบ
เป็นหยังข้อยสิแก้ไขบ่ได้
อยากตอบแทนสะพานบุญบ่
แม่น
อืมเอ้าดีใจนำเด้อซั้นน่ะ
บ่แม่นป้าสิเป็นคนนี้หรือคนคนใด
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เป็นสะพานบุญป้าอ๊อดว่า
ทุกอย่างได้มาจากพวก อั่น ทีมงานพวกเจ้า และป้าอ๊อดสิเฮ็ดได้ มันต้องแก้ไข
<laughs> โดยป้าขอบมกขอบใจหลายๆ
หากป้าอ๊อด ยังบ่อยู่ในความตั้งตัวซื่อๆเดี๋ยวนี้
ต้องแม่น
ก็รู้ว่าทีมงานให้ข้อยญ้อนบ่เซาเหล้า ใช่ว่าสิเซาเหล้าแต่มันก็เซาบ่ได้
<laughs>
<laughs> นี่แหละข้อยให้รู้เหตุผลที่พวกเจ้าอยากให้ ถ้าข้อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วกินข้าวกินน้ำมัน พวกเจ้าถิ่มข้อยบ่ได้ดอก
<laughs>
ข้อยแฮ่งรู้
อาโดยโดยป้าเอ้ยก็พยายามเลิกก็บ่แม่นหยังดอกมันก็
บ่
บ่ได้ดีต่อเจ้าได้กินเหล้ากินไปเรื่อยๆก็มันมีแต่ผลเสียมันบ่ได้มีอิหยังดีขึ้นเลิกได้ก็เลิก
มีแต่ความเมื่อยเดี๋ยวนี้
ฮะ
มีแต่ความเมื่อย
อันนั้นแหละกินไปเรื่อยๆก็เมื่อยอิหยัง เฮ้ยมันบ่นั่นดอกเราเลิกได้แล้วก็เลิก
เอ้าก็สัญญากับเจ้าเด้ในหนึ่งเดือน
โดยสิเลิกเนาะ
ขออภัยเด้อสิขอเลิก
โดยเราก็บ่ได้บังคับอิหยังเด้อป้าเด้อ
บ่บ่ บ่มีไผบังคับข้อยได้ แต่ป้าวอนยังบังคับข้อยบ่ได้
โดย
แฮ่งอันนี้แฮ่งป้าวอนนี่แฮ่งผู้ย่างกันมาจนน้อยเฒ่าใหญ่
โดย <laughs> โดยโดยเอาสู้ๆซะนะเลิกให้ได้เป็นกำลังใจให้ลูกหลานทีมงานก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยน้องนุ่งก็ได้
คันเว้าหลาย คันป้าวอนเว้าหลายก็พอดีข้อยร้ายป้าวอนแล้วข้อยหนีปะ
อื
บ่มาใกล้
ม
<laughs> คือผ่านมา
หายป้าวอนโลด
ขอหยังเขาก็บ่ให้อะเด้
เอ้ย หายพี่ช้างป้าวอนเราสินั่นพี่ช้างพุ่นน่ะเราแฮ่งใจดีละ
ขอหยังก็บ่ให้
มื้อนี้เราแฮ่งซื้อซี้นมาเราแฮ่งลงมือซอยซี้นลาบสู่ทีมงานกินอีกโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยป้าวอนป้าแต๋วเฮ็ดคักๆๆ
บ่แม่นเด้อ ข้อยนี่รู้อยู่แก่ใจเนาะ
อื
อันนี้เว้าความจริง
ม อืม
หากวิตวันศีลมื้อวานมื้อซืนนี่
อือฮึ
ข้อยนี่เป็นคนดื้อ
บิดเมื่อวานนี่แหละ
ดื้อหยังดื้อบ่เซาเหล้า
ดื้อบ่เซาเหล้า
อืม
เหล้าอยู่หั่น
ทั้งๆที่ว่าพวกเจ้านี่อยากให้ข้อยนี่เป็นคนเด่น เด่นหยังเด่นแบบว่าต้องให้มีอยู่มีกิน ให้ตัวเองนี่มีพลังสร้างสู้ขึ้นไป
โดย
และสุดท้ายข้อยยังอยู่กับตัวนี้ และไผบ่อยากร้าย
สู้ๆแหล้วป้าเอ้ยแนวใดก็ได้ตัวใดอายุเราก็หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นตัวใดบ่ดีเราก็ควรจะเลิกควรจะหย่า
บัดนี้เข้าไปยามใด เข้าไปยามใดเห็นแต่กวดเหล้า อืมโย่
บ่อยากเข้าเด้เนาะ
แม่น
<laughs> อันนี้ป้าอ๊อดก็ยังเข้าใจหั้น <laughs> เออ
<laughs> ข้อยเข้าใจพวกเจ้าร้ายข้อยนั่นเป็นหยังข้อยสิบ่รู้
อ่าเข้าไปเห็นแต่ขวดเหล้าก็อื้อเนาะร้ายบ่ก็บ่ได้ร้ายได้บ่ได้เราก็บ่ได้ร้ายเจ้า
บ่แม่นบ่ร้าย พวกเจ้าก็อยากร้ายคือกัน
เออ เห็น
บ่ต่างหยังก็ร้าย
เจ้าก็ บ่เราบ่ได้ว่าสิร้ายสิหยังสมมุติว่าเจ้าบ่หย่าบ่หยังก็แล้วแต่เจ้าแต่ว่าเราก็ห่างๆออกหั้นแหละเนาะผู้ใดสิไปถ่ายคนขี้เหล้า <laughs> หย่าได้ก็หย่า
มันบ่แม่นหยังกับคนกระดึงหมู่มาช่อยได้เที่ยวที่จะกันห้ามด่าหมู่ตีหมู่ อันนั้นมันก็คำว่าตัวนี้แหละ
อืม
เอาคำว่าตัวนี้ก็จบ
อืม แม่นคือ
บ่ได้เปรียบเปรยใส่ไผเด้อ
โดยคืออั่นบ่ได้เข้าไปหาป้าอ๊อดเหิงเนาะพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็อันนั้นอยู่ใดทางเอื้อยจูดี้เพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ใดเพิ่นก็
โดยขอบใจเอื้อยจุลี่อีกครั้งหนึ่งเด้อ
เบิ่งอยู่ใดป้าเอ้ย เพิ่นก็คอยเบิ่งอยู่อ่าคือมื้อนั้นน่ะเห็นป้าอ๊อดอยู่ในเรือนป้าวอนอิหยังมาเล่นมาหยังนี่เพิ่นก็ยังให้ซื้อข้าวซื้อน้ำไปปะไว้ให้ป้าอ๊อดแหน่เด้อเพิ่นว่า
แม่น โดยโดย
ซาวสามสิบโลเพิ่นว่าไปไว้ให้ป้าอ๊อดป้าอ๊อดหนึ่งว่าซั่นนะ
โดย
ยันว่าข้าวเราเบิดว่าซั่นนะดีใจเด้อเนาะป้าเนาะเพื่อสิได้ข้าวสามสิบโลพี่น้องเอ้ย
ปาโตเว้าบ่ดีใจไผเอาให้เนาะ <laughs> อยู่ซื่อชาวบ้านบ่จะมาให้
<laughs> เออ เออเราเฮ็ดดีก็ได้ดีป้าเอ้ย
มีแต่ทีมงานพวกเจ้าแล้วมาให้
ทำสิ่งดีๆก็ได้ดี
ชาวบ้านเพิ่นก็ให้กินอยู่ดอกก็บ่ได้ประมาทญาติคน เราไปเฮ็ดงานเพิ่นก็ให้กิน
แม่น
แต่สิอั่นเอาข้าวไปให้เราอั่นสี่ห้าสิบโลมันบ่มีแล้ว
โดยบางทีบางเทื่อบางทีเจ้าปลูกผักปลูกหยังจนงามจนโอ้ยได้อันนี้ก็มีเจ้าบ่ลงมือจักเทื่อให้
ข้อยรู้แล้วนะพ่อน้องแพทย์ เจ้าพยายามอยากคันแม่นเด็กน้อยจะพออยาก <laughs> เจ้าบ่กล้าเว้าใส่ข้อยซื่อๆเดะนี่
หือ เอ้าบ่ดอกเราบ่ได้ร้ายใด
แม่เจ้าบ่กล้าเว้า
<laughs> เออ
เว้าแนวใดก็บ่อยากเว้าแนวใดก็บ่ฟังจะเป็นตาอยาก อยากหึง
<laughs> บ่บ่บ่เราบ่ได้ร้ายเด้อ มีแต่ย้าแหล้วแนวมันบ่ดีก็ย้าได้ก็ย้าเนาะ
บ่ข้อย บ่ข้อยรู้จักตัวเองนี่นี่ข้อยดื้อรั้นโพดกับทีมงานพวกเจ้านี่
แม่นบ่
ช่วยขึ้นมาได้แล้วทุกอย่างก็แบบว่า ไปตามสบายใจ
อืม
และไผสิบ่หึนทั้งๆที่ว่าสิเปลี่ยนสิเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนจักเทื่อกับเหล้านี่
อืม หั้นเด้ป้าป้าอ๊อดก็ยังเว้าเองเด้อหั้น
อ่าบ่ แน่น
<laughs>
นี่แหละหลายคนก็อยากหึน
<laughs>
ทั้งๆที่ว่าต้องลุกขึ้นไหมตัวเองก็เฒ่าเลย
แม่น ทุกคนบ่ว่าแต่ทีมงานแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นคือทางเอื้อยจูลี่ผู้เพิ่นช่วย
ก็ คนเรามันก็มีเรื่อง เนาะ
เพิ่นก็อยากให้เจ้าตั้งหลักตั้งโตได้ นั่นแหละป้าเอ้ย
แม่นคนเราก็เคยดีเคยชั่วเนาะ
แม่น ปรับปรุงตัวเอง
อดีต ปัจจุบัน แต่ว่าเราสิมาในมื้อนี้มันก็ยัง
เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าก็สิได้จบคลิปแล้วล่ะพ่อแพทย์ก็ได้เนาะป้าอ๊อด
ยอมขอสารภาพ
สารภาพแล้ว
เอ่อ
ว่าป้าอ๊อดที่ผ่านมาล่ะ
ก็จักรพันธ์ <laughs>
ป้าอ๊อดนั่น
ขอสารภาพ
สิตั้งโตใหม่
แม่น แต่ต่อไปบ่ให้ไผผิดหวังบัดนี้
แม่นบ่จักโตแล้วแบ่นะ
ห้าโต
ห้าโตแล้ว
แม่น
อืมสิให้พ่อแพทย์อยู่บ่จักโต
เอาตัวต่อไป
<laughs>
<laughs> ยอมขอสารภาพก็จะก็จักรพันธ์
บ่หยอกบ่หยอกป้าอ๊อดบ่เอาดอกพ่อแพทย์นั่น
บ่โอ้ย เจ้าท่าเบิ่งเด้อ
แม่นบ่
นิสัยป้าออดนี่เห็นบ่มื้อนั้นป้ายังให้
โดยโดยโดยเนาะเอาสู้ๆจะใดก็ได้ป้าอ๊อดได้พยายามเลิกให้ได้จั่งใดก็ได้
ป้านี่
เป็นกำลังใจให้
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเราสิเข้าไปอัปเดตนำหยังอีก
แม่น
ที่เรือนซานของป้าอ๊อดถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอิหยังก็
อีกเดือนหนึ่งเด้อจะเข้าไป
เพิ่นก็ดีใจผู้หลักผู้ใหญ่ก็อันนี้เข้าไปก็บ่มีหยังคืบหน้าผู้เพิ่นช่วยมาก็ยังคือเก่าก็โอ้ยผ่านไปหลายเดือนเพิ่นก็เพิ่นก็จะได้หยุดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยจั่งใดเจ้าก็บ่งอกบ่เงยขึ้นคือเก่าพยายามดึงก็บ่ลุกก็เพิ่นก็ต้องได้ปล่อยก็บ่ติเพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> อีกเดือนหนึ่งเด้อ
โดยโดยเอาอยู่ดีมีแฮงป้า
โดยสบายด
สบายดี
สีบายดีเข้มแข็ง
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ได้โอเคพี่น้องคลิปนี้พ่อแพทย์ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้กันกองขอขอบคุญขอบคุณทางเอ้ยจูลี่หลายๆเด้อพี่น้องเลี้ยงลาบงัวทีมงานแล้วก็ป้าวอนป้าแตวเนาะพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนนั่นแหละอิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องสบายดีและสวัสดี